มารีวิวเป็นพัสดุ squishy นะคะ แล้วก็จะมีเป็นของที่เราขายด้วย ที่จริงเราแกะไปแล้วนะ แต่ว่าเมมเต็ม ก็มาแกะต่อ ได้เลย
ว้าว
โอ้ย อันนี้มันหลุดออกมา อ๋อ โอ้ย มันแตก ค่ะ เราก็จะสั่งอันนี้มาขายนะ เป็นน้ำยา น้ำลายเอเลี่ยนนะคะ สั่งมาทั้งหมด 12 อันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลงราคาอีกคลิป
ทำไมไม่
รูปแบบนี้นะคะ มาแค่ 6 อันนะ เดี๋ยวจะลงราคา แล้วก็จะมีเป็นสกุชี่เราสั่ง มีของแถมเป็นมากะลองน่ารักมาก อุ้ยสโลว์ด้วย เดี๋ยวแกะของแถมก่อน ของแถมน่ารักมาก มีสโลว์ด้วย วิฝั่งนี้สโลว์มาก นี่นะของแถม แล้วก็จะมีเป็นของแถมงานหนึ่ง เป็นไอติม แบบนี้เราก็มีนะ <laughs> แล้วพี่เขาให้มาเป็นอย่างนี้ด้วย เป็นสีเขียว โอเค ค่ะของที่เราสั่งก็จะมี3อย่างนี้นะ ที่เป็นสกุชี่ จะมีเป็นลายถุงมัน ไม่ติดอ่ะ เดี๋ยวก่อนนี่นะ <gasps> แข็งมาก ทำไมเราบีบที่ร้านที่ซีคอนมันไม่แข็งขนาดนี้ อันนี้แข็งมากอ่ะ นี่มีลายเส้น ใส่ยืดได้ด้วย แท็กก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นไอติม เป็นของ Lucio de Patricia ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นมี3ชั้น แล้วก็มีเกล็ดๆสโลไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ สโลนิดเดียวอะค่ะ เว้ย สโลอยู่นะ นี่นะแท็ก แล้วก็ต่อไปจะเป็นนี่ค่ะ อะไรนะ โคซอง สโลว์นะ คือมันมีลมอ่ะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ของบาโด ไม่มีลายเส้นนะคะ ถุงไม่ยับเลย ไม่ค่อยยับนะ นี่นะ ค่ะของที่เราสั่ง เป็นสกุชชี่ก็จะมีอยู่3อย่างนี้ อันนี้แข็งๆอ่ะ ยังไม่เป็นไรนะคะ น่ารักดี โอเค ก็สกุชชี่ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้ ส่วนของขายที่เป็นพวกนี้เราจะมารีวิวอีกคลิปหนึ่ง หล่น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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้อง <laughs> ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย